สวัสดีครับวันนี้ตี๋เล็กพา on tour สำหรับสายบุญนะฮะในช่วงวัดนี้มีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมอยู่กันที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นวัดดังของประเทศไทยเลยนะฮะคนใครที่อยู่นครปฐมเนี่ยต้องรู้จักวัดนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเอาซาลาเปาตี๋เล็กใส่กล่องแบบนี้เลยมาถวายเพลพระนะครับมาทำบุญให้กับแฟนเพจทุกคนนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าวัดไร่ขิงเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมต้องมาวัดไร่ขิงเดี๋ยวเราไปถวายเพลพระกันก่อนนะครับ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ติอายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เป็นซาลาเปานะครับ ครับ ครับ ครับสาธุครับ ที่นี่นะครับมีพระประธานนะครับที่สง่างามนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องชื่อเรื่องของความเมตตาและโชคลาภใครที่ได้มาสักการะเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ ใครที่มาวัดนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่องของโชคลาภเรื่องของการงานเรื่องของการค้าขายที่สำคัญอย่างที่เด่นชัดที่สุดเลยเรื่องของการค้าขายนะครับวัดนี้จะมีงานประจำปีอยู่ส่วนใหญ่พ่อค้าที่มาขายเนี่ยจะขายดีมากขายได้เงินกันเป็นกอบเป็นกำเลยเป็นวัดที่เวลาจัดงานแล้วมีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลย นี่นะครับกำลังเดินทางไปริมน้ำนะครับก็มาดูได้เลยว่าเราอะราศีอะไรเป็นรูปอะไรฝั่งนี้ก็มีเนี่ยเขาจะมีคำคมนะครับของคนเกิดปีต่างๆเนี่ยให้ได้อ่านตลอดทางเลยนะครับนะครับเป็นปีม้าเนี่ยเป็นเทวดาผู้หญิงธาตุไฟมิ่งขวัญลิงอยู่ที่ต้นตะเคียนและต้นกล้วยนะหมั่นบูชาเทวดาประจำตัวชีวิตจะพบเจอแต่เรื่องดีๆนะใครอยู่ราศีไหนก็มาอ่านแล้วก็บูชาตามราศีนั้นใครอยากนั่งเรือก็นั่งเรือไปไหว้พระที่วัดดอนหวายได้อีกนะนะเดี๋ยวผมว่าต้องเป็น อี พี หน้าแล้วเดี๋ยวพาไปไหว้พระวัดดอนหวายแล้วก็กินของอร่อยวัดดอนหวายตลาดน้ำวัดดอนหวายเนี่ยมีของกินเยอะมากเลยนะนี่ฮะเราถึงละริมน้ำของวัดไร่ขิงจะมาให้อาหารปลาก็ได้แล้วเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ที่ไว้ซื้ออาหารปลาตะกร้าหนึ่งครับ ให้ปลากินนะครับแต่คนก็กินได้อาจจะฟันหักดูดิ ดูวิวแม่น้ำท่าจีนดิ นี่สวายเผือกก็มีนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะ นะ ตากล้องเอาไหมฮะ
ไม่เป็นไร
<laughs> วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงของวัดนี้มีเรื่องเล่านะฮะผมได้พามาดูนะครับเห็นบรรยากาศรอบๆวัดไร่ขิงได้พามาไหว้พระวัดไร่ขิงนะครับที่สำคัญพาไปกินของอร่อยใกล้วัดไร่ขิงอีกนะได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องมีความสุขกลับบ้านไปแล้วก็ใครมานครปฐมเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับอยากให้มาไหว้พระขอพรนะครับวัดไร่ขิงก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า อี พี ต่อไปนะเราจะพาไปวัดไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันครับ